สวัสดีครับนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมวันนี้นะครับก็ต้องขอสวัสดี นะครับผมสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมทุกทุกท่านนะครับผมที่กำลังติดตาม รับชมนะครับผมการรีวิวสินค้านะครับจากทางร้านนะครับคมออดิโอ นะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวที่ท่านกำลังรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้นะครับแล้วก็ช่องทางเพจคมซาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้เรามีสินค้ามือสองนะครับผมมานะครับแนะนำให้กับสมาชิกเรานะครับได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับเป็นสินค้าประเภทของดอกลำโพงนะครับ มีเข้ามา3ดอกด้วยกันนะครับผมสภาพสวยนะครับสภาพใหม่นะครับโครงแบบนี้เลยนะครับแม่เหล็กใหญ่ๆนะครับ แม่เหล็กใหญ่ๆแบบนี้นะครับสภาพเดิมๆพร้อมใช้งานนะครับผม นะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าก่อนเนาะนะครับนี่เลยนะครับแบบนี้นะครับ <laughs> กล่องลงไปเลยนะครับแบบนี้นะครับกวายลึกนะครับผมนะครับได้เบสลูกหนักแน่นลูก จุกแน่นอนนะครับตัวนี้เนาะนะครับ ขั้วลำโพงแบบกดแล้วก็สอดใส่เลยนะครับส่วนยี่ห้อรุ่นนี้ผมไม่แน่ใจนะครับน่าจะเป็น รุ่นส่งออกนะครับหรือว่าจะเป็น ยังไงนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับแต่รวมๆแล้วก็ถือว่าสวยมากนะครับสวยมากโครงก็แข็งแรงนะครับเป็นโครงหล่อเนาะสวยๆ นะครับใครที่นะครับสนใจนะครับอยากจะได้ดอกลำโพงนะครับไปใช้การใช้งานนะครับวันนี้เราจัดราคาพิเศษให้กันเลยทีเดียวนะครับดอกลำโพง18นิ้วนะครับพร้อมใช้งานสภาพเดิมๆนะครับสวยๆนะครับจัดไปในราคาดอกละ 1,500 บาทนะครับผม 1,500 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ผมรวมจัดส่งให้เลย นะครับฟังไม่ผิดนะครับนี่คือลำโพง18นิ้วนะครับราคาแบบบ้านๆนะครับ 1,500 บาทข้อมูลใดไม่ชัดเจนนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามันไม่มีรุ่นไม่มียี่ห้อบอกนะครับแต่ภาพรวมดูนะครับดูงานก็คือสวยนะครับ ดูงานดูผ้าอะไรต่างๆนี่ก็คือยังดีเลย นะครับ ยังดีเลยครับแม่เหล็กนะครับใหญ่ๆเลย นะครับอ่ะนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมถ้าใครสนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ063-056-4876นะครับสามารถนำสินค้า นะครับเกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับมาแลกเปลี่ยนตีเทิร์นได้นะครับยินดี นะครับยินดีนะครับหรือว่าใครที่อยากจะได้ไปใช้การใช้งานเลยก็ได้เลยนะครับ 1,500 บาทเท่านั้นนะครับสินค้ารวมจัดส่ง นะครับผ้ายังดีนะครับผ้ายังตึงดีนะครับวอยเดิมทุกอย่าง นะครับโครงสวยๆแม่เหล็กโตๆนะครับผมอ่ะนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเอาเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะ นะครับใครอยากได้ก็แอดไลน์มาเลย 0564876นะครับแต่ถ้าจะให้ดีนะครับแนะนำเป็นสายตรงนะครับจะรวดเร็วมากนะครับเดี๋ยวว่าจะไม่ทันเพื่อนนะครับ <laughs> นะครับอ่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่ได้พลาดรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับที่เราจะอัปเดตกันนะครับในแต่ละวันให้กับสมาชิกเราได้รับชมกันเนาะนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้จากลากันไปนะครับผมสวัสดีครับ